นะคะวันนี้จะมาแกะ อะไรก็ไม่รู้อะ King Joy Surprise Egg นะไม่รู้อะแต่ที่เรารู้คือเราต้องแกะก่อน มันแกะยากกว่าที่คิดแฮะแล้วอีกแกะเข้าไปอ่ะมาละตรงนี้เป็นฝั่งของแรกอันนี้เป็นฝั่งกินช้อนออกก่อน โอเคแล้วก็มาแกะกันดูก่อนนะ เฮ้ยเอามือสกปรกไม่ได้ลงไปเลยนะ
ก็ได้ก็ได้
โอเคงั้นเราก็จะมาแกะ
มันก็ต้องซื้อแบบผู้หญิง
เย่อ้าวเดิมปะเนี่ยอันเดิมปะเนี่ยเนี่ย
อันเดิม
ไม่รู้นะแต่ว่าเราต้องแกะสองอันก่อน แต่ว่าเราขอประกอบนี้ก่อนละกันอันนี้ ดูวิธีประกอบกันเลยนะคะอ้าว นี่ไม่เกี่ยวกับช่างมันทิ้งไปเลย โอเคงั้นเราก็จะมาแกะดูว่ามันใช้วิธีทำยังไงแป๊บนึง มันให้ประกอบอะแล้วมันก็ โอเค ทำไปก่อนโอเคงั้นก็ต้อง ทำยังไงอะอย่างนี้เราต้อง อย่างนี้นะพี่แดนเนี่ย
อืม
โอเคอย่างนี้
นี่ก็ต้องให้มันเข้าเว้ย ติดอย่างนี้มันก็หลุด
มัน ไม่ โอ้ยเดี๋ยวอันนี้ได้ถูกต้องโอเคงั้นเราก็มากรอบอันนี้กันก่อนเลย
เนี่ยหลุดละ
เอาสีขาวเข้าไป นี่เข้าไปในนี้มั้งเนาะ น่าจะใช่อ่ะนี่ อย่างนี้นะ ไม่ใช่มันต้องอีกอันนึง นี่มันต้องทำอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยมั้ง น่าจะใช่ถ้าใช่แล้วก็ เอานี้สอดเข้าไป ไม่รู้มันจะใช่หรือเปล่าต้องดูก่อน เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยถูกต้อง เอานี้ลงไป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  ลงไปลงไป
ขอแก่นี้นะ
ลงไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งลงพึ่งอย่าพึ่งโอเคได้แล้วอันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วแล้วค่อยทำวิธีทำให้ดูโอเคงั้นเรามาแกะอันนี้กันเลย เดี๋ยวเฮ้ย หาซื้อตามเซเว่นได้นะว้าย แกะช้อนออกมาเอาช้อนออก
ซื้อสาขาใหญ่อะดิ
ซื้อสาขาใหญ่เท่านั้นนะสาขาเล็กไม่รู้มีเปล่าโอเคงั้นเรามาแกะกันก่อน มันได้อันเดิมอะ มันได้อันเดิมแต่สีอื่นอะทำไงอะ
ไม่รู้ดิ
ไม่
หยิบไม่เห็นได้เรื่องเลยกันอะ
อ้าว ไม่เกี่ยวกับฉันเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงเข้าใจไหมแป๊บนึง
พอเลยกัน
ไม่แกะไม่ได้
สองทีเนี่ย
ยัง เอ้ย
สองที45ละ
โอเคงั้นเรามาดูกันเฮ้ยเราอย่าต่อนี้นะคะเราต้องเอานี้ไปเอานี้ทิ้งไปแล้วเราก็มาทำให้ดูกันก่อนว่ามันทำยังไง มันต้องทำอย่างนี้ โอเคงั้นเราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราจะมากินอันนี้กันโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย